ตรงนี้ก็จะมีการเอาคอนกรีตที่ผสมแล้วนะครับ ปล่อยลงไปในแบบ แล้วก็จะมีการสั่ง คอนกรีตให้ลงไปในแบบนะครับ เดี๋ยวจะขอพื้นที่ให้รถ ขอพี่พศเอ็นครับ เดี๋ยวพี่ขอลงมาด้านหลังพี่หน่อยครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ความชำนาญของคนเหมือนกัน ต้องใช้ความชำนาญคนว่าคนชุดนี้เขาจะต้องสังเกตว่าคอนกรีตที่มาเนี่ยมีความ เหนียวมีความไหลลื่นความแข็งแค่ไหนนะครับ แล้วเขาก็จะใช้ feeling เขาด้วยในการสังเกตในการทำงาน ใช่ครับ ก็มันจะขยายแบบได้ว่าจะเอาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ อย่างตรงนี้ท่อหนึ่งท่อนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ process หนึ่ง4 ถึง 5 นาทีไม่เกินเนี้ย แล้ววันหนึ่งก็ได้เป็นร้อยท่อนเลยนะครับ แล้วถ้ายิ่งบอกท่อนเล็กก็จะได้เร็วขึ้นอีก
สูตรผสมปูนก็แยกจากแผ่น
แยกครับ
อันนี้ จะสังเกตได้ว่าเป็นคอนกรีต
มันจะไม่ใช่ มันจะเป็นคอนกรีตแบบแห้งๆ dry mix ใช่ อันนี้จะผสมยากกว่าคอนกรีตเหลว ยากกว่าเยอะเลย